ผมเองคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาฉีดวัคซีนให้กับเด็กนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายของประเทศเนี่ยก็คือมันต้องฉีดผู้ใหญ่ก่อน ผู้ใหญ่ตัวนี้เราตั้งเป้าว่าต้องฉีดให้ได้เกิน 70% ของประชากรเนี่ยตอนนี้ล่าสุดเราได้เข็ม1ไปเนี่ยก็ประมาณ 37% แล้ว เข็ม 2 ก็ประมาณสัก 17% แล้ว ผู้ใหญ่ก็ต้องเป็น priority ก่อน เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเจ็บป่วยจะมีความรุนแรงมากกว่า แล้วก็มีอัตราตายมากกว่า มีคนบอกว่าเอ๊ะหนึ่งเด็กเนี่ยติดไม่ได้มาก 2ติดแล้วอาการไม่รุนแรงเหมือนผู้ใหญ่ แต่จำเป็นต้องฉีดเพราะอะไร เพราะว่าเด็กสามารถที่จะรับเชื้อได้ และที่สำคัญคือเด็กไปโรงเรียนเนี่ยเราไม่มีทางจะควบคุม ผมบอกได้เลยนะไม่มีทางหรอกจะไปควบคุมให้เด็กว่าอยู่กันห่างๆนะ2 เมตร เป็นไปไม่ได้ต้องยอมรับความจริง แต่โรงเรียนก็ต้องเปิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำยังไงที่ให้มันมีความสมดุล ก็คือต้องฉีดวัคซีน วัคซีนอย่างที่เราทราบว่ามีประโยชน์แน่นอนในการที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อมันเข้ามาตัวเรา แต่ตอนนี้ข้อมูลมันชัดขึ้นเรื่อยๆ ว่าการป้องกันเนี่ยมันได้น้อย ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนที่บอกว่าดีที่สุดคือไฟเซอร์นะฮะหรือแอสตราเซเนกาหรือซิโนแวคตอนนี้เท่าที่ดูตัวเลขล่าสุดเนี่ยมันจะป้องกันได้ประมาณตัวเลขคร่าวๆประมาณ 50-60% เท่านั้นเองนะไฟเซอร์เนี่ยตั้งไว้ตอนแรก 95% เลยพวกเราคงเห็นตัวเลขนะตอนนี้มัน drop มาเรื่อยๆนะเพราะอะไรเพราะว่ามันเจอสายพันธุ์ใหม่มันสู้ไม่ได้แหละอันที่2พอฉีดไปนานๆขึ้น 2-3 เดือน ภูมิตกมันก็จะมีการระบาดได้ง่ายขึ้น อันที่2ก็คือว่าป้องกันการแพร่เชื้อ ถ้าเราติดเชื้อเรามีโอกาสจะเอาเชื้อไปแพร่คนอื่นมากน้อยแค่ไหน วัคซีนป้องกันการแพร่เชื้อด้วยครับ แต่ก็ไม่ได้ดีครับ ข้อมูลตัวเลขล่าสุดเนี่ยจาก2ประเทศนะฮะที่อังกฤษกับที่เนเธอร์แลนด์ที่ทำออกมาล่าสุดโดยใช้วัคซีนไฟเซอร์นี่นะครับของอังกฤษเนี่ยคนเป็นแสนนะฮะแต่เขาติดตามเฉพาะในครอบครัวนะไฟเซอร์เนี่ยป้องกันได้ 54% แต่ตัวเลขในเนเธอร์แลนด์ป้องกันได้ 71% ผมก็จะสรุปงี้นะครับว่าวัคซีนช่วยป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อ 2 เมื่อเราติดเชื้อแล้วป้องกันไม่ให้เราไปแพร่คนอื่นได้ อย่างน้อยในคนใกล้ชิดกัน นี่คือเป็นประโยชน์แม้ตัวเลขจะไม่เยอะ แต่ประโยชน์ที่สำคัญของวัคซีนในปัจจุบันเนี่ยก็คือการลดการเจ็บป่วยรุนแรง ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล ไม่ต้องเข้า ICU ไม่ตาย นี่คือสำคัญมาก เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเจ็บป่วยรุนแรงเนี่ยมันต้องเข้าโรงพยาบาล เดือน2เดือนที่แล้วเรามีปัญหามากว่าเตียงก็ไม่พอ แล้วคนไข้ก็ตายเยอะมากเลย อย่างตอนนี้เราดีขึ้นเนี่ยเตียงแดงยังเต็มนะโอเคแต่เตียงเหลืองเตียงเขียวเราโล่งขึ้น นี่คือประโยชน์ของวัคซีนครับว่าทำไมเด็กนักเรียนหรือทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับวัคซีน อย่างน้อยถ้าติดและป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยรุนแรงเนี่ยคุ้มค่าแล้วครับ ตอนนี้มีวัคซีนตัวเดียวเท่านั้นนะครับคือไฟเซอร์เนี่ยที่ได้รับการ รับรองให้ฉีดต่ำกว่าอายุ 18 ได้คือ 12 17 ได้ตัวอื่นยังไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นหนึ่งเราก็ต้องเลือกวัคซีนที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดก่อนแต่วัคซีนทุกตัวมีฤทธิ์ข้างเคียงครับตอนนี้ถ้าเราติดตามข้อมูลเนี่ยประเทศที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นตัวหลักเลยเนี่ยอย่างอเมริกาอิสราเอลหรือสิงคโปร์เนี่ยข้อมูลของ CDC อเมริกาเนี่ยรายงานมาล่าสุดเนี่ยนะครับพบว่าในเด็ก 12 17 นะเกิดอย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเกิด 9 คนใน 1 ล้านคนที่ฉีดไฟเซอร์ แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายพบว่าเกิด 66 คนใน 1 ล้านคนที่ฉีดไฟเซอร์ครับซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อที่เราจะต้องระวังถ้าไล่ไป 18 ขึ้นมาเรื่อยๆมันลดลงครับในคนสูงอายุเนี่ยไม่มีรายงานเลยสมมติว่าถ้าเราไม่ฉีดแล้วไปติดเชื้อถามว่าคนทั่วไปจะมีโอกาสติดเชื้อเท่าไหร่ถ้าดูภาพรวมทั้งโลกนะ 2% ของประชากรทั้งโลกของเมืองไทยก็ประมาณ 1.8% ก็ประมาณ 2% เท่ากันก็คือ 50 คน คุณมีโอกาสติดเชื้อโควิด 1 คนนะนี่ไม่เกี่ยวกับวัคซีนเลยนะถ้าติดเชื้อปุ๊บเนี่ยเรารู้ว่า 3-5% รุนแรงต้องเข้า ICU และตายได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ฉีดนี่นะและติดเชื้อเนี่ยถ้าคุณแจ็คพอตไปอยู่ในกลุ่มประมาณเนี่ย 5% 10% เนี่ยซึ่งรุนแรงแล้วก็ต้องเข้า ICU เนี่ยอาจจะตายได้ด้วยเนี่ยฉีดวัคซีนเนี่ยป้องกันได้ 90-100% มันคุ้มค่ากันแน่นอนความเสี่ยงที่จะไปติดเชื้อกับความเสี่ยงที่จะเกิดฤทธิ์ข้างเคียงจากวัคซีนไฟเซอร์ มันต่างกันมหาศาลจึงแนะนำให้ฉีดครับอันนี้มันก็จะไปต่ออย่างนี้นะครับว่าเด็กก็จะมีกลุ่มเสี่ยงก็คือเด็กที่มีโรคร่วม เขาจะมีโอกาสติดเชื้อได้มากกว่าและ จะเป็นรุนแรงได้มากกว่าถ้าเขาติดเชื้อ ในหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็จะเริ่มด้วยว่าเป็น phasing ไปก็คือฉีดในเด็กที่มีโรคร่วมก่อนโรคร่วมมีอะไรบ้าง1โรคอ้วนโรคเกี่ยวกับโรคปอดเรื้อรังนะครับโรคหลอดเลือดนะฮะโรคเบาหวานโรคเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคทางพันธุกรรมทั้งหลายเป็นดาวน์ซินโดรมอะไรพวกนี้ก็ได้ฉีดในกลุ่มนี้ก่อนแล้วก็ทยอยเด็กทั่วๆไปเพราะฉะนั้นผมเองตรงนี้ก็อยากจะเรียนท่านผู้ปกครองนะว่าท่านขอให้พิจารณาให้ดีเรายอมรับนะครับว่าวัคซีนไฟเซอร์ตอนนี้เป็นวัคซีนที่ดีที่สุดในเด็ก แต่ก็ยอมรับด้วยว่าเป็นวัคซีนที่มีฤทธิ์ข้างเคียงที่รุนแรงคือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ แต่ถ้าเทียบกันแล้วการติดเชื้อหรือโอกาสที่ติดเชื้อกับประโยชน์หรือว่าโทษที่เกิดจากฤทธิ์ข้างเคียงของการฉีดไฟเซอร์เนี่ย มันต่างกันมหาศาล ตอนนี้เราพยายามทำความเข้าใจไม่ใช่กับผู้ปกครองอย่างเดียวนะครับที่สำคัญคือบุคลากรทางการแพทย์ครับแพทย์พยาบาลถ้ามันเกิดเนี่ยมันจะเกิดส่วนใหญ่เกิดใน7วันมันไม่ได้เกิดทันทีส่วนใหญ่แต่จะเกิดได้ยาวถึง30วัน ถ้าเกิดเนี่ยอาการแรกเริ่ม2อาการเลยที่ต้องระวังที่สุดก็คือ 1 มีการเจ็บหน้าอก 2 คือหัวใจเต้นเร็ว อันนี้ท่านต้องรีบมาแจ้งเลยนะฮะแพทย์เขาต้องระวังอยู่แล้วนะครับว่าถ้ามันเกิดอาการขึ้นมาทันทีเนี่ยนะครับ เขาจะไปทำการสืบค้นตรวจคลื่นหัวใจเจาะเลือดดูต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะหายได้เองภายใน 3-5 วันครับถ้ามีอาการมากเรามียารักษาครับและส่วนใหญ่ผมดูข้อมูลจากต่างประเทศเนี่ยที่เขาฉีดกันไปเยอะๆแล้วเป็นกันเยอะเนี่ยเรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยนะรักษาหายหมดครับงั้นตรงนี้ก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องช่วยเราด้วยนะต้องถามเด็กบางทีเด็กอาจจะไม่ตอบหรือเด็กอาจจะไม่ได้สังเกตตัวเองเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยแจ้งมาแล้วเราจะรีบมาให้มาโรงพยาบาลแล้วจะรีบดูแลรักษา หายเกือบ 100% ครับมีรายงานที่ตายนิดน้อยมากเลยงั้นตรงนี้ก็อยากให้ทำความเข้าใจว่าประโยชน์มันมากกว่าจริงๆอีกอันหนึ่งที่ต้องระวังคือหลังฉีดเนี่ย เขาแนะนำว่าห้ามไปออกกำลังกายเนื่องจากถ้าไปออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยจะทำให้หัวใจมันต้องเต้นเร็วขึ้นมันต้องสูบฉีดเลือดมากขึ้นสมมติว่าถ้าเขาเกิดมีที่ข้างเคียงขึ้นมาเนี่ยเกิดมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมันจะกระตุ้นทำให้เกิดมีความรุนแรงได้เพราะฉะนั้นในช่วง3วันแรกเนี่ยเราก็แนะนำว่าห้ามเด็กไปออกกำลังกายยังก็ย้ำอีกทีนะครับประโยชน์ของการฉีดวัคซีนในเด็กเนี่ย มันมีประโยชน์มากจริงๆและมันไม่ใช่ประโยชน์กับตัวเด็กเองกับครอบครัวกับครูกับชุมชนและกับประเทศโดยองค์รวมด้วยครับ